วันนี้นะครับก็มาเดินออกกำลังกายเนาะ มาเจอคุณตา คุณตาอายุได้ 85 โอ้โห แข็งแรงมากๆ นี่นะครับผม คุณตาชื่อหยังก่อครับผม
ชื่อพ่อเงิน
ชื่อคุณตาเงินนะครับผม อายุ 85 ปีเนาะ บ้านอยู่แถวๆ นี้นะครับ โอ้ อยู่ใกล้ๆ พระนอนปากเกร็ดถี่เนาะ
ร้านกาแฟ
หน้าร้านกาแฟ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปกับคุณตานะครับผม วันนี้ผมก็มาออกกำลังกายนะครับ มาเจอคุณตาพอดีเลย <laughs>
เคยไปกินกาแฟร้านนี้ก่อน หน้าบ้านเขาเหรอ
ยังเลยครับคุณตา เดี๋ยวลองไปดูครับผม
แต่สถานที่เป็นโอโถงดีเนาะ เปิ้นแป๋งสัก 2 ล้านปลายก่อน
โอ้ 2 ล้านปลายเลยเหรอครับ
ลองไปดูแล้ว
โอ้ คุณตาก็สุดยอด เตียวผ่อรถเลยนะครับคุณตา บ่าเดี่ยวรถมันนักครับบ้านเฮา
ตาเป็นจราจรหมู่นี้มาแล้วเหรอ
อ๋อ ตาเปิ้นเป็นตำรวจเก่าก้า
เออ เป็น อปพล.
อ๋อ อพปร. อ๋อ เป็นทหารเก่าครับเนาะ แข็งแรงสุดๆ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับผม คนรุ่นใหม่ ออกกำลังกายนะครับ ดีที่สุดครับผม
อยู่ที่ความเกียจคร้านโดย
ใช่ครับผม หมั่นตื่นเจ๊าสักหน้อยหนึ่งนะครับ ก็มาออกกำลังกายกันเนาะคุณตาเนาะ ดูคุณตาเป็นตัวอย่างครับเนี่ย โอ้ อยู่กับลูกกับหลานได้เมินขนาด แข็งแรงอีกต่างหากครับผม
ครอบครัวยังไปกันหมดแล้ว
โอ้ ไปกันหมดแล้วนะครับ โอ้
โอ้ย จะเอาบอกไปจ้ะ
ครับ จะได้หื้อเป็นตัวอย่างหื้อลูกหลานเด็กรุ่นใหม่ว่าอันการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเจิญในบ้านมาเลยครับผม กลัวรถมา <laughs> ครับ สวัสดีครับ พอดีผมออกกำลังกายเจอคุณตา หันว่าแข็งแรงก็เลยแบบ อ๋อครับ เป็นตัวอย่างที่ดีของอันเยาวชนรุ่นใหม่ที่ว่าเป็นอันออกกำลังกายอย่างนี้ครับผม
ก็เบียร์ของบ่ดีแล้วใส่ร่างกายเนาะ
อันนี้ก็บ้านคุณตาครับเนาะ อ๋อ คุณตาแข็งแรง บ้านคุณตาก็มีขายกล้วยทอดหน้าร้านนะครับผม ก็เนี่ยนะครับ จะอยู่เส้นวัดพระนอน ใต้วัดพระนอนปากเกร็ดถี่เนาะ ใครอยากมาอุดหนุนคุณตานะครับ ก็เชิญได้นะครับ เริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็กล้วยทอดเนาะ ตอนนี้
โชคดีปีใหม่
ครับผม
ต้นใหม่ขอให้ร่ำรวย
ครับ
อยู่ดีมีสุข พ้นเคราะห์หายนาม
ครับผม สาธุ ขอบคุณครับผม
สุขภาพแข็งแรง
ครับ ขอบคุณครับ คุณตา สวัสดีครับ
ครับ